ค่ะเนื่องจากการสำรวจ Happynometer ของกระทรวงสาธารณสุขอะค่ะโรงพยาบาลลำพูนก็ได้ร่วมสำรวจเจ้าหน้าที่ 1,300 กว่าคน แล้วก็พบว่าสิ่งที่ได้คะแนนน้อยก็คือเรื่อง work life balance แล้วก็เรื่อง Happy Money อันนี้เราก็เลยมีการสำรวจเจ้าหน้าที่ว่าเจ้าหน้าที่ที่มีหนี้อาจจะท่วมมากกว่าเงินเดือนนะคะมีอยู่สักเท่าไหร่ แล้วก็ปัญหามันก็คือเมื่อเจ้าหน้าที่ไม่มีสมาธิในการทำงานนะคะ ทำให้งานก็ไม่ประสบผลสำเร็จ การดูแลบริการผู้ป่วยก็ลดน้อยลง
คุณพัชรีโสธงค่ะคุณพัชรีโสธงสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะ ทางทีมผู้บริหารของโรงพยาบาลลำพูนเราก็เลยมาปรึกษากันว่าเราจะต้องพยายามหาทางช่วยเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้ให้สามารถเคลียร์หนี้ให้สำเร็จให้ได้ ก็จึงเกิด การสอบหาทีมวิทยากรนะคะ ว่าข้อที่หนึ่งก็คือจะต้องสามารถ ดูรายการหนี้ทั้งหมดโดยให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยสามารถแบบอธิบายบอกออกมาให้ได้ ซึ่งคิดว่าตัวเจ้าหน้าที่ของเราเองเนี่ยคงไม่สามารถก็ต้องหาทีมวิทยากรที่ เข้าใจอะค่ะเข้าใจผู้ที่เป็นหนี้ มาช่วยคุยนะคะ แล้วก็ขั้นที่สองก็คือเราได้คุยกันว่าต้องทำความตกลงกับเจ้าหน้าที่ที่
คุณกองการจุนภาสวัสดิ์ค่ะคุณกองการจุนภา
เข้าร่วมโครงการว่าจะต้องมีวินัยเรื่องการเงิน
สวัสดิ์
ซึ่งอาจจะเริ่มจากการทำบัญชีครัวเรือน แล้วก็ การ ยอมรับว่าตัวเองมีหนี้สินจากอะไร ก็ขั้นที่3ก็คือเราได้คุยตกลงมาแล้วว่า เราต้องทำให้ครอบครัวของเจ้าหน้าที่ที่มีหนี้เนี่ยค่ะที่จะเข้าร่วมโครงการของเรายอมรับหนี้ก้อนนี้ด้วย แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลในการที่จะมาร่วมกันเคลียร์หนี้ ค่ะคราวนี้ในขั้นตอนรายละเอียดการเคลียร์หนี้เนี่ย เคยมีประสบการณ์การจัดกระบวนการคล้ายๆนี้คล้ายๆแบบนี้ที่โรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกค่ะซึ่งทีมวิทยากรตอนนั้นเป็นทีมมาจากเอกชนแต่ก็ทราบเลยว่ามันขาดบุคลากรอีกหลายฝ่ายที่จะเข้ามาช่วยเหลือเช่นนักกฎหมายหรือว่าอำนาจทางปกครองที่เข้ามาช่วยเจรจากับเจ้าหนี้อะค่ะนั้นครั้งนี้ของโรงพยาบาลลำพูนเนี่ยเราก็ได้รับความกรุณาจากมูลนิธิแล้วก็จาก
เด็กชายวัชรวิทย์ เด็กชายกนกพลศรีวงศ์นันจัน
DSI เนี่ยนะคะซึ่ง มีในส่วนที่เราคิดว่าขาดไปเข้ามาเติมเต็มก็
เด็กชายชลิตสันติ
หวังว่าการจัดการเคลียร์หนี้ของเจ้าหน้าที่ครั้งนี้จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปและก็อาจจะทำได้ในเจ้าหน้าที่จำนวนไม่มากแต่อย่างน้อยก็ทำให้เกิดแสงสว่างขึ้นกับชีวิตของเจ้าหน้าที่เหล่านั้นเพื่อผลสุดท้ายค่ะประโยชน์ต่อการ ที่เขาจะได้มาดูแล ทำงานในหน้าที่เพื่อดูแลคนลำพูนได้อย่างเต็มที่จะได้เกิดขึ้นค่ะ